กลับไปสู่โลกความจริง พี่อยากทำงานแบบนี้ไหม เที่ยวไปทำงานไป ก็ทำอย่างที่อยาก
พา ลูกหนีพ่อเที่ยว สวัสดีค่ะ เอ้ยโดนตัดค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่
อยู่ลำปาง
นอน
มาไหว้พระธาตุพี่ปาย
บ้านหนูปิด
พระธาตุวัดเจ็ดยอดที่เชียงใหม่ปี
ติดโควิด
วันที่เท่าไหร่เรามาเที่ยว
ไปวันหยุด
เรามา ไม่รู้ ขณะนี้
เราไปเมื่อวานวันที่ยี่สิบแปด
ขณะนี้เราอยู่ที่ไหนคะ At Home ลำปาง
ไอ้ทอมแล้ว
เป็น budget hotel ที่โอเคเลยนะดูดีนะ
นี่คือภายในห้องที่เราใช้นอนกันเรียบร้อยแล้ว ผ้าเช็ดตัวมีให้สามผืน
ผืนเล็กอีกสองผืน
เพราะว่าเพราะเราขอเตียงเสริมไง
อ๋อ ผืนเล็กสอง ผืนใหญ่สาม นี่คือภายในห้อง
ห้องนอนอาจจะเละหน่อยนะ
เพราะเราใช้นอนจริง
ใช่
ราคาเท่าไหร่คะ
สามหมื่นกว่า
เอ่อห้าร้อยห้าสิบ
อันนี้บวกเตียงเสริมแล้วเนาะ
อ่าบวกเตียงเสริมสองร้อย
เตียงเสริมก็คือเป็นที่นอนปิกนิกอะวางให้ที่พื้น นี่คือด้านนอก มีเคาน์เตอร์ล้างจานให้ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
เราอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ตรงปั๊มพอดีเลย นอนกันอย่างมีความสุข
ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่างแต่งหน้า แต่งหน้าอะไรตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะมีแก้วมีหมดแอร์แล้วก็ที่วางของให้นะคะ อันนี้ก็จะมีไฟเช็ดตัวอีกหนึ่งผืนยังไม่ได้ใช้เลย
ไปดูห้องน้ำกันค่ะ
ห้องน้ำนี่ค่ะ ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะ
ห้องน้ำแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจนมีกำแพงกั้นค่ะ
ตรงนี้เป็นชักโครกกับที่ฉีดสีตรงนี้เป็นโซนอ่างน้ำอ่ะเอออาบน้ำตรงนี้เป็นโซนที่แบบเปิดนี่ น้ำเปิดน้ำไหล เปิดอย่างนี้ด้วย
ที่นี่ไม่มีอาหารเช้าเนาะ
ปิดก็อย่างนี้ ไม่มีอาหารเช้า
ไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่
ป่ะ เดี๋ยวเราไป
ห้องอื่นกัน
หาอะไรกินกันแล้วก็ไปไหว้พระธาตุลำปางหลวง
ว้าว
อ่าเดินดูนะ
ค่ะ
ไปกัน
อืม
เออลืมอธิบายตรงนั้นด้วย
ก็ตรงนั้นมีที่วางของวางกระเป๋าให้หน่อยนึง
มีตู้เสื้อผ้าด้วย มันเป็นตู้เสื้อผ้าเขามันมีไม้แขวนเสื้อให้
ไม่น่าจะใช่ตู้เสื้อผ้า
ไม่มีไม้แขวนเสื้อให้ตรงนี้
อ๋อ มีไม้แขวนเสื้อให้ป่ะ
อยู่โซนนอกเรียนนะ
เป็นดีไซน์สไตล์ loft
<laughs> ปูนเปลือยค่ะ ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
วัดพระธาตุลำปางหลวงของพี่ปายค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ เขาให้ตู้เล็กมาด้วยตู้หนึ่ง
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หมาพี่ปูมาได้ไง
เรามีเพื่อนร่วมทางด้วย bye bye หมาลำปาง ไม่วิ่งตามมาดิ bye bye